สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้งานเปิดฟังก์ชัน Onvif เพื่อใช้งานร่วมกับเครื่องบันทึกแบรนด์อื่นๆ มารับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Onvif นะครับ โดยจะเป็นการนำเลข IP ของตัวกล้องนะครับ มาใส่ในเบราว์เซอร์ แล้วก็ใส่ user password นะครับ แล้วก็กดล็อกอิน จากนั้นให้มาเลือกคำว่า configuration นะครับ แล้วมาเลือกคำว่า network แล้วก็เลือกคำว่า platform access แล้วเลือกคำว่า Onvif นะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน แล้วก็สร้าง user Onvif ขึ้นมานะครับ password นะครับ ให้ตรงกันนะครับ จากนั้นตัวกล้องจะถาม user ไทยนะครับ ให้เลือกเป็น admin แล้วก็กดโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับการสร้าง user Onvif นะครับ เพื่อใช้ร่วมกับเครื่องบันทึกแบรนด์ต่างๆนะครับ